ไปยื่นถึงอัยการกันแล้วกันนะครับเพราะว่าทางเขาเนี่ยก็ทำได้แค่นี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ต้องรอทางอัยการมีความเห็นสั่งคดีก่อน
อัยการจะคิดเห็นอย่างไรวินิจฉัยยังไงเนี่ยเราในฐานะที่เป็นผู้ขอร้องความเป็นธรรมเนี่ยก็คงจะต้องน้อมรับแล้วครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามอยากให้ประชาชนและสื่อมวลชนทราบว่า เราเนี่ยได้พยายามถึงที่สุดแล้วได้ต่อสู้ ให้กับคนตายถึงที่สุดแล้วนะครับ เราเราเราได้พยายามทำแล้วดีกว่าเราจะมานั่งเฉยๆและเราไม่ได้ทำอะไรและอยากจะบอกกับสื่อมวลชนครับว่า มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ท่านปรเมศนี่บอกว่าให้ผมเนี่ยไปเอาทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์มาด้วยนี่ครับผมอยากจะบอกครับว่าผมกับทนายสงกรานต์นี่นะครับเกี่ยวกับคดีนี้นะครับไม่เคยปรึกษาหารือกันเลย ไม่เคยถามและไม่เคยคุยกันในเรื่องคดีนี้เลยเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับทนายสงกรานต์เนี่ยไม่เกี่ยวเลยครับ อย่าหาว่าผมไปสร้างกระแสนะครับเพราะว่าผมไม่ได้สร้างกระแสแต่เราเนี่ยเรียกร้องขอความเป็นธรรมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ทนายสงกรานต์จึงไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มาให้ข้อคิดเห็นไม่ได้มาแนะนำหรือไม่ได้มาเอ่อเป็นแท็กทีมหรืออะไรทั้งนั้นไม่มีครับเฉพาะ